ครั้งนั้นจำได้ว่า ออกมาจากพุทธมณฑลนะครับก็เดินผ่านถนนอักษะถนนหงส์นะถนนอักษะก็อยู่แถวบ้านเรานั่นแหละแล้วก็เดินลัดไปทางวิทยาลัยทองสุขพักกลางทางที่วิทยาลัยทองสุขก็ออกเดินทางต่อผ่านปากซอยบ้าน ถึงแม้เขาจะติวนะว่าว่าไม่ให้มองนะไม่ให้ยิ้ม <laughs> เราอดใจไม่ไหวเราปีติมากเลยอ่ะเราเห็นว่าเนี่ยเนี่ยคือหน้าบ้านเราเนี่ยคือปากซอยเราเป็นที่ที่เราเจริญเติบโตมาที่เนี่ยและวันนี้เราได้มีโอกาสได้เป็นพระธุดงค์เป็นพระธรรมยาตราแล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านของเรา แล้วก็เห็นหมู่ญาติมิตรพี่น้องของพวกเราเนี่ยที่นั่งรอต้อนรับอยู่ ก็ก็เป็นภาพที่ยังอยู่ในใจเสมอ หลวงพี่มีโยมแม่อยู่คนเดียวนะเพราะว่าคุณพ่อโยมพ่อเสียตั้งแต่เด็กก็มีความรู้สึกว่าอยากให้แม่ภูมิใจนะครับที่ ส่งเสียเราให้เรียนจนจบเราก็อยากทำงานดีๆตอบแทนคุณท่านก็คือตัวเองเนี่ยตั้งใจว่าจะ เป็นเชฟในการ ปรุงอาหารนะตอนนั้นก็อินมากเลยเรียนในระดับปริญญาตรีก็ตั้งใจแล้วก็อยู่ในวงการนี้มาตลอดก็ได้มีโอกาสทำงานนะครับที่เริ่มต้นที่ครัวการบิน นะครับแล้วก็อยู่มาตลอดต่อเนื่องจนได้เข้าไปทำงานในโรงแรมจุดที่ทำให้ได้มาเจอวัดพระธรรมกายเหตุการณ์ก็คือมันก็มีอยู่วันหนึ่งหลวงพี่ก็จะไปทำงานตามปกติ ก็ เกิดเหตุการณ์รถติดตรงวงวงแหวนที่จะเป็นทางกลับรถ ไปไปเข้ากรุงเทพนะที่ถนนบรมราชชนนี ติดหนักมากเลยในเวลาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็คือช่วงประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี้ยปรากฏว่าก็เลย ดูเห็นภาพพระธุดงค์กำลังเดินมานะครับโอ้พระเยอะที่สุดเลยเท่าที่เคยเห็นมาเชื่อไหมว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเจอภาพพระที่เยอะขนาดนั้นมาก่อนเลยทำให้ ลงมาจากรถนะครับแล้วก็ได้ดูเหตุการณ์แล้วก็มาต้อนรับคณะพระธุดงค์ด้วยใจไม่ได้คิดถึงเรื่องว่ารถติดแล้วทำไมทำให้เราไม่ได้ไปทำงานทันเวลาคิดแต่เพียงว่าโอ้โหประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอคือแค่ภาพพระเยอะๆเนี่ยมันก็สะเทือนถึงถึงภายในจิตใจของเราแล้วนะว่าโอ้ประเทศไทยเนี่ยยังเข้มแข็งนะยังมีพุทธศาสนาที่ที่ยังปักหลักมั่นคงและพระท่านก็เดินสงบเสงี่ยมมากเลยในใจตอนนั้นอ่ะเราปีติมากเลยแล้วก็ก้มกราบคณะพระธุดงค์ที่เห็นในวันนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะตอบได้เลยว่าเป็นวันแรกที่ ได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายอย่างเต็มๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่น่าเชื่อว่า ยี่สิบห้า ปีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่อยู่ที่กรุงเทพ คำว่าธรรมกายไม่ผ่านหูเลย เราไม่ได้ยินคำนี้นะครับแล้วเราก็ไม่ได้รู้จักวัดพระธรรมกาย หลังจากขบวนธรรมยาตราที่พระจำนวนมากเนี่ยเดินผ่านเราไปแล้วนะตอนนั้นก็จำได้ว่า เราก็ ติดตามตลอดนะครับแล้วก็พยายามเริ่มศึกษา ข้อมูลเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย จนได้ไปเจอเคเบิลทีวีเราก็เข้าไปดูนะครับก็จะมีบูชาเจดีย์เนี่ยที่เราเป็น เอฟ ซี ติดตามนะครับตอนนั้นเราก็ยังไม่ทราบข้อมูลอะไรชัดเจนแต่รู้แต่ว่าชอบเป็นบรรยากาศดีๆจน มีโอกาสที่เพื่อนชวนไปทำงานต่างประเทศด้วยกันตอนนั้นน่ะนี่คือเป็นจังหวะสะดุด เหตุผลเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าอยากไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็เลยตัดสินใจลาออกจากที่ทำงานครั้งแรกไปเตรียมตัวยื่นวีซ่านะครับรอบแรกก็ติดขัดปัญหาจากจากต้นทางทางนู้นก็ก็ทำให้จังหวะสัมภาษณ์วีซ่ามันเลื่อนออกไปตอนนั้นจำได้ว่าชีวิตเนี่ยฟุ้งซ่านมากเลยเราต้องคอยตอบคำถามคนว่าแบบ เอ้าทำไมวันนี้ไม่ไปทำงานภาวะทุกอย่างเนี่ยมันรู้สึกกดดันมันรู้สึกเครียดนะครับแล้วก็เลยมาคิดถึงเหตุการณ์ที่เราได้เจอคณะพระธุดงค์นึกขึ้นมาว่าถ้ามีโอกาสเราจะต้องไปวัดพระธรรมกายให้ได้แล้วก็ไปกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์นะครับก็เลยได้มีโอกาสได้มาแล้วก็มีโอกาสเข้าไปเจอพระอาจารย์พระอาจารย์ท่านก็เลยชวนบวชตอนนั้นท่านก็บอกว่าต้องบวชแล้วนะ ยังจำคำถามตอนนั้นที่ถามกลับไปว่า ผมจะตายเหรอครับท่านก็ยิ้มตอนนั้นน่ะคิดถึงขนาดว่า หรือว่าเราจะหมดอายุไขเพราะเรารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะดวงมันตก จนถึงรุ่นบูชาธรรมคุณยายก็เลยได้บวชในช่วงเดือนมกราของปีห้าหกรุ่นบูชาธรรมคุณยายในทุกๆปีก็จะเป็นช่วงเดือนมกราซึ่งก็จะสอดคล้องกับโครงการธรรมยาตรานะครับก็จะได้อยู่ในทุกๆกิจกรรมเลยเห็นในทุกกิจวัตรของพระธรรมยาตราหลังจากเราบวชแล้วเนี่ยเราก็จะไปเกาะอยู่ในกระแสของกิจกรรมนะครับก็เลยทำให้ยิ่งประทับใจนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่า ชีวิตเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องมีมากขนาดไหนเราจะต้องแสวงหาขนาดไหนมากขนาดไหนจึงจะมีความสุข แต่พอชีวิตความเป็นพระเนี่ยมันไม่ใช่การทรมานตัวเองนะแต่มันเป็นความรู้สึกว่า เออจริงๆแล้วชีวิตเราอ่ะยิ่งเรียบง่ายขนาดไหนมากกว่า แล้วจะมีความสุข เราจำได้ว่าเราจะมีความรู้สึกปีติใจที่เวลาเจอคนใหม่ๆเราดูรู้นี่เราเจอคนใหม่ๆที่ ที่เขามาต้อนรับคณะพระธรรมยาตรา เรามีความรู้สึกว่ามันต้องมีสักคนสินะที่เขามีความรู้สึกเหมือนเราที่เจอคณะพระธุดงค์เจอคณะพระธรรมยาตราจำนวนมากขนาดนี้แล้วมันปีติใจปีติใจยังไม่พอมันยังฝังลึกอยู่ในใจนะครับว่า เนี่ยเป็นต้นแบบเป็นรูปแบบชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งที่มันจะมีความสุขจากตัวเองภายใน ได้ยินมาว่าจริงๆแล้วโครงการธรรมยาตราเนี่ยเป็นไปเพื่อ ส่วนหนึ่งตามหมู่คณะกลับมา อยู่ในเส้นทางการสร้างบารมี เพราะว่าเราเองอ่ะสัมผัสสะเทือนถึงคำนี้เป็นเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็มองเห็น นะครับแล้วก็ มีความรู้สึกคุ้นเคยเสียงในใจลึกๆของเราวันบอกว่า นี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแปลกนะหมู่คณะนี้ยิ่งใกล้ยิ่งคุ้นเคยคือเรารู้สึกว่าเราคุ้นเคยผูกพันบอกไม่ถูกถ้ากิจกรรมเหล่านี้มันอยู่เฉพาะในวัดหลวงพี่ก็มีความรู้สึกว่าหลวงพี่เอง ก็คงไม่ได้มาถึงวัดพระธรรมกายวันนี้หรอกจนทำให้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะปีนี้ก็จะมีอีกแล้วทุกๆปีในอนาคตการนะภายภาคเบื้องหน้าเลยนะมันก็จะมีแน่นอนคนที่พบเจอหมู่คณะพบเจอพระพบเจอการฝึกตัวที่เป็นต้นแบบพบเจอญาติโยมสาธุชนที่มีระบบระเบียบแบบแผนที่งดงามเป็นต้นแบบของ พุทธศาสนิกชนที่ยอดเยี่ยม เขาเห็นแล้วเขาก็ศรัทธาแล้วก็อยากจะศึกษาคำสอนแล้วก็เข้ามาพบกับวิชาธรรมกายในโครงการธรรมยาตราเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นบทฝึกที่ยอดเยี่ยมเลยของพระธรรมทายาทหรือว่าพระบวชใหม่นะครับก็จะได้มาฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้เคยได้ยินความหมายของคำว่าธุดงค์คืออะไรมันคืออุบายในการขัดเกลาแผดเผากิเลส อันเนี้ยเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมมันทำให้เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือแก่นของการใช้ชีวิตจริงๆว่าเรา จะสามารถดำรงตนอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีอะไรที่มันมากมายก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จึงเป็นบทฝึกที่เรียกได้ว่า ได้รับจากมหาปูชนียาจารย์ที่ลึกซึ้งและก็อยากให้ทุกคนถ้ายังไม่เคยเข้ามาในกิจกรรมนี้ให้ลองเข้ามาดูเบื้องต้นเองอาจจะยังไม่ได้เข้ามาบวชแต่เข้ามาในฐานะของญาติโยมสาธุชนที่จะมาต้อนรับเองก็ตามมาถวายภัตตาหารตามเส้นทางเองก็ตามนะครับแล้วก็อยากให้นอกจากนั้นน่ะไปเชื้อเชิญทิศหกของเรามานะครับมาทำหน้าที่กันให้เขามาเห็นภาพแบบนี้เชื่อมั่นเหลือเกินว่าภาพแบบนี้จะฝังแล้วก็จารึกติดอยู่ในใจชัดเจนเหมือนที่หลวงพี่เคยประสบแล้วก็เคยเห็นมาก่อนอย่างที่เคยเล่าว่าหลังจากมีวิกฤตในชีวิตนะครับภาพเนี้ยมันฉายกลับเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า มันยังมีนะ ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นคำตอบที่แท้จริงว่าเราเกิดมาทำไม
ธรรมยาตรามานานกาเล ธรรมยาตราฟื้นศีลธรรมไทย